ลดเส้นสายตาให้ระดับสายตาออกมาก่อน คุณครูขอสักหกเซน หกเซนนะจ๊ะ แล้วก็ เราจะกำหนดเป็น เอช แอล หรือเส้นระดับสายตานะจ๊ะ ทีนี้คุณครูขอเพิ่มจุด ใส่เป็นจุดรวมสายตาตรงนี้ วี พี นะคะ คุณครูจะทำเป็นถนนที่มีความกว้างห่างออกมาประมาณ สอง ฝั่งนี้ก็ สอง เป็น สี่ ถ้าเราทำแบบนี้เราก็คือจะได้ความกว้างที่เท่าๆกัน หลังจากนั้นทำเป็นเหมือนสันฟุตบาท ที่ หนึ่ง เซน เออไม่ใช่ ศูนย์จุดห้า มิล ศูนย์จุดห้า ประมาณนี้นะจ๊ะ แนะนำว่าให้ใช้ดินสอแหลมๆ อ่ะ คุณครูก็จะเพิ่มเป็นพื้น สักประมาณ สาม เซน สาม เซน วัดจาก เอ่อ วัดจากตรงนี้ สาม เซน ตรงนี้ก็ สาม เซนเหมือนกัน เป็นความกว้างของพื้นนะคะ พื้นที่จะตั้งตึก ทีนี้ตรงเนี้ยเราต้องใส่เป็นเหมือนเส้นหลอกตานิดนึง ขอแทรกตรงนี้นิดนึงเป็นสันฟุตบาทอีกหนึ่งเซน เออไม่ใช่อีก ศูนย์จุดห้า มิล พูดผิดตลอดเลยนะคะ เราจะหลอกตาเป็นสันฟุตบาท ทำยังไง บอกไปแล้วว่าถ้าเราจะวาดอะไรก็ตามแต่ที่มีความเป็นระนาบหรือขนานกัน เราก็ใส่ให้ขนาน อะไรที่ต้องการให้ตั้งตรงก็ให้ตรงกับเส้น เก้าสิบ องศาตรงนี้นะคะ ให้ตรงกัน นิดนึง เห็นไหมเอ่ย ขนานกันตรงกัน ตอนนี้เราก็ ถ้านักเรียนอยากวัด อย่างเช่น วัดว่าตรงนี้เอาห่างกัน หนึ่งจุดห้า อย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะ หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิมก็ได้ ค่อยๆลดไปเรื่อยๆค่ะ ใส่รายละเอียด หนึ่งจุดห้า ตรงนี้อาจจะไม่ หนึ่งจุดห้า แล้ว หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ หนึ่งจุดสาม อ่ะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสาม เท่ากันไหม ไม่เท่ากันอีก แสดงว่าตรงนี้ก็เป็น หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิม อ่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ อะไรที่ต้องการความขนาน ก็วาดไป ไม่เท่ากัน ให้ขนานกันนะคะ วัดสังเกตเอา ถ้าไม่มั่นใจจริงๆก็คือวัดออกมาเลยนะ ตรงนี้ก็เหมือนกันคุณครูใช้ด้านเท่ากันจะได้ตรงๆ ประมาณนี้เราก็จะได้เส้นหลอกตาว่า มีความ เข้ามุม ประมาณนี้นะคุณครูจะสร้างเป็นเหมือนตึก ตึกห้องแถวตึก สักประมาณเท่านี้ ก่อนนะคะ ถ้าจะวาดอะไรที่เป็นเส้นตรงก็ให้ตรงสุดๆ อย่างเช่นคุณครูจะวาดเป็น ประมาณนี้คุณครูใช้เส้นไม้บรรทัดเป็นตัวกะ อ่ะออกมาประมาณนี้เราวาดเป็นสี่เหลี่ยมก่อนเนาะ แล้วก็ เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งจุด สามจุดห้า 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 นะคะ ก็วัดไป อ่ะ สามจุดห้า ทีนี้ตรงนี้ก็ให้ขนานกัน คุณครูขอใช้ด้านนี้ ขนานกัน อ่ะ หลังจากนั้นจะวาดตึกเนาะ ก็มุมทุกมุมวิ่งเข้าหาจุดรวมสายตานะคะ เหมือนเดิม ตรงนี้ไม่ต้องแล้ว เพราะเราจะให้เห็นแค่ระยะ ระยะของตึกด้านนี้ เราไม่ต้องทำกล่องด้านในแล้วนะจ๊ะ ก็จะง่ายนิดนึง แบบนี้นะคะ อยากได้ตึกกว้างเท่าไหน เท่าไหน ก็ใส่เข้าไป อย่างเช่นคุณครูอยากได้ตึกกว้างเท่านี้ ตอนนี้เราก็จะได้ตึกแล้วนะจ๊ะ ใส่ให้ครบยาวๆหน่อย เราจะได้ตึกแล้ว ถ้าเราอยากได้ ตึกอีกชั้นหนึ่ง อีกอันนึง ตึกอีกอันนึงนะคะ ที่อยู่ระยะที่ถัดออกไป เหมือนเดิมนะคะ จะวัดจากตรงไหนก็ได้นะ ก็เส้นแนวนอนก็ให้ขนานกับเส้นระดับสายตา แล้วก็เส้นแนวตั้งตั้งตรงก็ ให้ขนานกับ เขาเรียกว่า เส้นแนวนอนก็ให้ขนานกับเส้นระดับสายตานะคะ ฉะนั้นมุมทุกมุมก็คือวิ่งเข้าหาจุดนะคะ เหมือนเดิมจุดรวมสายตา มันก็จะเอียงๆมานิดนึง อยากได้ประมาณนี้ จะใส่เส้นตรงปิดตึกนี้ไป ประมาณนี้ค่ะ อ่า อยากได้อะไรอีก เราอยากวาดตึกซ้อนกัน เราก็วาดไปก่อน อย่างเช่นคุณครูจะวาด เป็นตึกที่ซ้อนกันนะคะ เหมือนเดิม วาดออกมา สักห้าเส้น แล้วก็ความกว้าง สักประมาณสองเส้น ให้มันเท่าๆกันนะ จ้ะ มุมทุกมุมวิ่งเข้าหาจุด ตึกนี้ก็คือ มีสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ ตึกก็คือมีความยาวสักประมาณเท่านี้ เอาหน้าระนาบเดียวกัน ขอลบหน่อยนะเรียนจะได้เข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อ่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ตึกนี้ก็คือจะเท่านี้ ถ้าอยากมีวัตถุอะไรก็ตามแต่มาปิดท้าย อยากได้เป็นแนวนอน เราก็วาดให้ขนาน วาดให้ขนานนะคะ คุณครูอยากวาดเป็นเหมือนสันตึกเล็กๆตรงนี้ อยู่ระดับเดียวกับ เส้นระดับสายตา เอามุมทุกมุมวิ่งเข้าหาจุด ตึกที่อยู่เส้นระดับสายตาก็จะมีลักษณะที่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะจ๊ะ ทีนี้เราก็ลบเส้นที่จะทำให้เรางงออกไป อย่างเช่นเส้นนี้ เส้นนี้ทำให้เรางง เราก็เก็บแต่เส้นนี้ไว้ เก็บแต่เส้นที่ไม่งง ฟุตบาท ทีนี้เราต้องวาดหน้าต่างหรือประตูเป็นช่องๆหน่อย คุณครูก็ไปแอบดูมาจากเว็บนะจ๊ะ ตึกพวกนี้ เราก็เหมือนเดิมอะค่ะ วาดให้ ขนานกัน ถ้าไม่ขนานมันก็จะเอียง มุมทุกมุมวิ่งเข้าหาจุด จะจะจุดไว้ก่อนก็ได้ นะคะ อย่างเช่นตรงนี้ ตรงไหนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่ ทำเป็นความทึบเอาไว้ นั่งลบออกแบบ อ่ะโอเค ประตูหนึ่ง ต่อไปเป็นหน้าต่าง เราจะตีเส้นให้มีระดับระนาบเดียวกันก็ได้นะจ๊ะ ระนาบเดียวกัน ใส่หน้าต่างไปอีกสักช่องหนึ่ง มุมทุกมุมวิ่งเข้าหาจุด ถ้าเรา อันนี้ได้แล้วก็ไม่เป็นไร อ่ะ โอเค เราก็จะได้เป็น เป็นระยะแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย ได้ช่องหน้าต่างแล้วหนึ่ง อยากได้ความสูงของ เอ่อ เขาเรียกว่าประตู ก็ใส่เข้าไปอีกนะจ๊ะ ตรงนี้เนาะ ให้หน้าต่างสองด้านเท่ากัน ก็วัดออกมาจากตรงนี้เลย ทีนี้เราก็ใส่เป็นเส้นซ้อนไป ประตูกี่บานก็ว่าไปนะจ๊ะ เส้นตรงแนวตั้งก็ให้ขนานกับเส้นที่เราได้วาดเอาไว้ อ่ะ เราก็จะได้หน้าต่างที่เป็นลักษณะแบบนี้ เน้นเส้นเข้มๆจะได้ไม่งงนะคะ ต่อไปอยากได้ช่องหน้าต่างของตรงนี้ เราก็เหมือนเดิมค่ะ ลากเลย เว้นให้พอดีพอดีนิดนึง ตรงนี้กี่เซน หนึ่งจุดหก ตรงนี้ก็หนึ่งจุดหก แล้วก็ลากเข้าหาตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ช่องกระจกที่เป็นแนวยาว ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้เอาไหมหน้าต่างประตูเล็กๆน้อยๆ ใส่ไว้นะคะ ใส่ไว้หน่อยหนึ่ง อ่ะ อ่ะ ต่อไปอยากได้หน้าต่างประตูเท่าไหร่ก็ว่าไป อย่างเช่นตรงนี้ คุณครูอยากได้หน้าต่าง ประมาณนี้ ให้ขนานกัน ความยาวคือ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า เป็นช่องหน้าต่าง ทีนี้มุมทุกมุมก็คือเหมือนเดิมนะคะ เข้าหาจุด เข้าทำไม เข้าเพื่อเป็นมุมที่เงยขึ้นมานะคะ แหงนดูเราก็จะเห็นด้านขอบของหน้าต่างได้ เออ มันก็จะไปในทิศทางเดียวกันแหละ ส่วนตรงนี้ก็คือเหมือนเดิม ขนาดหน้าต่างสองฝั่งก็ต้องเท่ากัน เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็ใส่ไป จะเอากี่ชั้นก็ได้นะ ยิ่งอยู่ไกลพื้นที่ว่างก็จะน้อยลง เหมือนที่คุณครูเคยอธิบายให้ฟังตอนต้นชั่วโมงแล้วเนาะ ที่เปิดรูปให้ดู ได้แล้วหนึ่งหน้าต่าง แล้วก็ถ้าอยากใส่เป็นสัตว์ก็ได้นะ ดูก่อน ไม่มีอยากได้อีกหนึ่ง เป็นเหมือน อ่า เป็นเหมือน เป็นเหมือน เอ่อ เขาเรียกว่ากันศาสตร์ ใช่หรือเปล่า เป็นเหมือนกันศาสตร์ หรือเป็นเหมือนหลังคา อยากเอียงก็ไหนก็ได้นะจ๊ะ เราก็ทำเหมือนหลังคา ลบหน่อยจะได้ไม่งง ลบตรงนี้หน่อย เสร็จแล้วก็ทำเหมือน ประตู ก็เหมือนเดิมค่ะตั้งตรงนะจ๊ะ ประมาณนี้ หนึ่งฝั่ง ตรงไหนที่อยากให้เข้มก็คือระบายเข้มๆได้ ถ้าอยากใส่รายละเอียดอย่างเช่นสันหน้าต่างขอบหน้าต่างก็ได้ แต่ว่าวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะแบบโอ๊ยปวดหัว ไม่ไหวแล้วนะคะ ทีนี้ด้านต่อไป ก็เหมือนเดิมนะคะ จะเอาตึกแบบระนาบเดียวกันเลยไหมล่ะ ก็วาดไป สาม ให้ตรง ให้ขนาดกันนะจ๊ะ อยากวาดเป็นเหมือนสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ก็ครึ่งหนึ่งของสามก็คือ หนึ่งจุดห้าเนาะ ก็ตรงๆนะจ๊ะ ลากไปตรงๆ แล้วก็ เป็นแบบนี้ ถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็ใส่ไปก่อนให้มันเรียบร้อย เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมอะค่ะ ตรงนี้ใช่ไหม จุด จะแบบทีเดียวก็ได้ หรือ จะใส่แค่ ทีละน้อยๆก็ได้ อย่าให้งงเองก็พอ เอาที่เราเข้าใจ ตรงนี้ใส่เส้น ขนาน ตรงนี้เอียงก็ต้องเอียงขนานกันนะจ๊ะ ทีนี้เราจะใส่เป็น ชั้น ไล่จากใหญ่ไปเล็ก ตรงนี้จะทำยังไง มีความใส่ความเป็นไทยเข้าไปด้วยหน่อยหนึ่ง ทีนี้ก็ใส่เป็นเหมือนบ้านสองชั้น ก่อนอื่นคุณครูใส่เป็นเอ่อ หน้าต่างก่อน ช่องหน้าต่าง ให้ขนานกันนะจ๊ะ แล้วก็ช่องประตู ออกมาอีกนิดนึง เน้นเข้มๆ มุมทุกมุมวิ่งเข้าหาสุด ไม่มีด้านไหนที่ ก็ใส่เป็นขอบสันเข้าไป อยากให้เห็นความลึก ก็ใส่เข้าไปนะจ๊ะ ความลึกของ ตรงหน้าต่าง ทีนี้เหมือนเดิมเนาะ เราวาดหน้าต่าง ตรงนี้ก็ต้องมีเหมือนกัน อย่างเช่น ใส่หน้าต่างเล็กๆ ใส่ประตูหลังบ้าน เหมือนเดิมอะค่ะ สร้างช่องสี่เหลี่ยมเอาไว้ ให้เท่าๆกัน คุณครูก็สร้างไว้แล้ว แล้วก็อยากได้เป็นขอบเล็กๆ อุ๊ย ให้ขนานกันนะจ๊ะ ขนานกัน ทีนี้มุมทุกมุมวิ่งเข้าหาจุดเหมือนเดิม เราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเดี๋ยวเราจะ ใส่ตรงนี้นะ เป็นเหมือนพื้นข้างใน คุณครูก็ใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ใส่เป็นเหมือน อย่างนี้ เป็นชั้นใน เป็นวงกบประตู วงกบหน้าต่าง ที่เปิดไว้ ตรงนี้ก็ไม่เป็นวงกบแล้ว เพราะว่าเป็นห้องหนึ่งห้องไปเลย ใส่รายละเอียดยิบย่อย อย่างเช่นหน้าต่างน้อย เข้าไปอีกนะคะ อันนี้แล้วแต่นักเรียนเลยว่าอยากออกแบบ เป็นยังไงนะจ๊ะ อย่างเงี้ย เราก็จะได้บ้านหนึ่งหลัง ทีนี้อยากทำอีกสักหลังหนึ่งเพิ่ม ก็เหมือนเดิมอะค่ะ เส้นขนานต้องมา ขนานกับเส้น เอ่อ แกน X เหมือนเดิมค่ะ ขนานกันนะ ก็วาดไปปกติ แล้วก็ ใส่ เป็นตึกปกติ จะไม่ปกติก็คือมุมที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้ ก็ใส่เป็นตึก จะใส่เป็น เอ่อ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าวัดก่อน วัดแล้วก็จุดให้เรียบร้อย แล้วก็เว้น อ่ะ อาจจะถึงแค่ตรงนี้พอ เราก็จะได้หน้าต่างที่แบบว่าถี่ยิบนะจ๊ะ โอ้ หน้าต่างถี่ยิบ ยิ่งอยู่ไกลช่องว่างก็จะน้อยลง อ่ะ ต่อไปก็เป็นช่องประตู ก็ซะหน่อย เป็นขอบ วงกบ หรือไม่ขอบก็ได้ ให้เห็นด้านในชัดเจน แล้วก็ตรงนี้จะไม่มีอะไรก็ได้นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ลบจ้ะ ถ้ากลัวงงก็ลบ ถ้าไม่กลัวงงก็ไม่ต้องลบก็ได้นะจ๊ะ อยากมีอีกสักตึกหนึ่ง เหมือนเดิม ขนาด เราก็วาดเป็นตึกที่เราพอใจ ตึกปิดท้ายของรายการนี้ อยากได้เท่าไหน เท่านี้ผอมๆ ก็เหมือนเดิม ลากเข้ามา จ้ะ มุมทุกมุมวิ่งเข้าหาจุด แล้วก็อาจจะเป็นตึกที่ยาวที่สุด ชึบ แต่ก็ไม่เกินฟุตบาท ผิดกฎหมายนะจ๊ะ เกินฟุตบาท ทางเท้าเล็มหน่อย เริ่มเบลอแล้วทางเท้า อ่ะ ประมาณนี้ ยิ่งอยู่ไกลรายละเอียดก็คือปล่อยเบลอ ปล่อยเบลอไปเลย อ้าว เบี้ยว อันนี้ก็คืออันนี้ เริ่มไม่ถนัดแล้วนะคะ อ่ะ มันต้องเป็นอย่างนี้สิ ไม่ใช่อ่ะ อ่ะ อย่างนี้นะจ๊ะ อย่าให้มันเบี้ยวนะ ต้องให้ขนานกันนะคะ ขนานกัน ก็ ตรงนี้จะเป็นอะไร เป็นหน้าต่าง หรือเป็นอะไร ก็แล้วแต่ คุณครูก็คือมีความเกียรติวัด ก็แค่นั้นนะคะ ตรงไปตรงมา ชึบ เสร็จ เสร็จเถอะนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็เอาเอ่อปากกาหรืออะไรก็ตามแต่นะมาเน้นเส้นให้เข้มขึ้น